ปลาช่อน ตามมาครับ ใส่น้อยๆ
เสร็จแล้วครับผม ตำบักถั่ว
ครับ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดกล้วยฉาบนะครับผม พอดีเอามาจากเขาเจ้าให้นะครับ สองหวี เลยสิเฮ็ดขนมกล้วยฉาบนะครับ นะครับ ติดตามเบิ่งครับผม นี่เฮ็ดแบบบ้านๆ เลยเด้อครับ เครื่องมือแบบบ้านๆ เลยครับ พอเฮาฝานเปลือกมันออกนะครับ มันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำนี่ก็แช่น้ำส้มสายชูนะครับ มันจั่งบ่ดำ ฝานเปลือกออกแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูแล้วครับ มันจั่งบ่ดำครับกล้วย แล้วก็ฝานออกแบบนี้ครับ เดี๋ยวล้านล้านนะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ ครับ อันนี้เฮ็ดกินเองครับ บ่ได้เฮ็ดขาย ก็สิช้าแหน่นะครับ
เก็บไปโดนใส่ในถุงแล้วก็เอายางกระติ้วมัดนะครับ มันสิกรอบนานครับ กินได้นาน อันนี้ก็แบ่งไปทอดแล้วครับ ส่วนหนึ่ง มันหลายครับ สองหวี แบ่งไปทอดในส่วนหนึ่ง เดี๋ยวแรกนี้จะไปทอดให้เบิ่งครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อครับ
นี่ครับ แล้วแล้วครับ อันนี้เราจะไปทอดครับ อันนี้ ไปครับ ครับ หลังจากที่เราฝานกล้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทอดครับ ตั้งกระทะแล้วครับ เทน้ำมันใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็เปิดไฟประมาณปานกลางนะครับ ที่ผมใส่ เดือดแล้วเราก็ใส่กล้วยลงไปเลยครับ ค่อยใส่ลงไปนะครับ บ่ซั้นมันสิติดกัน ใส่ลงไปแยกออกนะครับ มันจั่งบ่ติดกันครับ ใส่ลงไปแล้วครับ พยายามกวนวนมันนะครับ มันจั่งบ่ติดกันนะครับ มันจั่งออกมาค่อนข้างที่สิงามแหน่นะครับ ครับ พอมันเหลืองได้ที่ เราก็เอาขึ้นเลยครับ แบบนี้ครับ เอาขึ้นเลยครับ ของผมบ่มีกระชอนนะครับ ผมเลยใช้เป็นกะละมังเลย แล้วก็เอาชุดใหม่ลงเรื่อยๆ นะครับ จนเอา ครับ ทอดไปเรื่อยๆ จนมันเบิดแล้วครับ ติดตามเบิ่งครับผม สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสไตล์บ้านนาพาม่วนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับผม ติดตามครับ ก็เอาขึ้นครับ เหลืองนะ ครับ นี่แหละครับ พอทอดแล้วแล้วก็สิเป็นอันนี้แหละครับ หน้าตา กรอบแน่นอนครับ ใส่ถุงใส่หยังไว้ครับบัดนี้ พอทอดเรียบร้อยละ เพราะว่าความชื้นมันสิถืกนะครับ มันเฮ็ดให้บ่กรอบ ต้องได้แพ็คถุงไว้นะครับ เฮ็ดขายก็ได้นะครับ สูตรนี้ง่ายๆ ครับ เบิ่งครับ สิทดสอบให้เบิ่งครับว่ากรอบหรือบ่กรอบนะครับ ผมจะทดสอบให้เบิ่งว่ามันกรอบส่ำใดเนาะครับ ตัวใดก็ได้ครับ ฟังเสียงมันครับ กรอบสุดยอดครับ ฟังเสียงครับ เบิ่งครับ ตัวนี้ครับ ละเอียดนะครับ ยอดครับ กรอบได้ใจครับ บ่ใส่เอฟเฟกต์เล็กหยังนะครับ <laughs> เอาละครับ สำหรับคนที่ติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสไตล์บ้านนาพาม่วนด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ